คำสอนของสมเด็จพระสังฆราช หัวข้อ กรรมดี ผู้ที่ทำกรรมดีอยู่มากเสมอๆ จึงไม่ต้องกลัว กรรมชั่วในอดีต หากจะมีกุศลของตนก็จะชูช่วย ให้มีความสุขความเจริญสืบต่อไป และถ้าได้แผ่เมตตาจิตอยู่เนืองๆ จะระงับคู่เวรอดีตได้อีกด้วย ระงับได้ตลอดจนถึงปัจจุบัน คำสอนของสมเด็จพระสังฆราช จากคำสอนนี้ เน้น ในเรื่อง กรรมดี ว่าคนที่ทำกรรมดีอยู่มาก มากจนเหมือนกับว่ากรรมชั่วในอดีตเนี่ย มันตามไม่ทัน พอตามไม่ทันแล้วเนี่ยมันก็เปรียบได้กับการที่จะระงับเวรกรรมในอดีตไปในตัว แล้วถ้าทำมากๆทำกรรมดีมากๆเนี่ย มันเรียกได้ว่า ระงับ คู่เวรคู่กรรมหรือกรรมชั่วเนี่ย ในอดีตมาจนถึงปัจจุบันเลยเพราะว่า ทุกๆครั้งที่เป็นกรรมในปัจจุบันเราสร้างแต่กรรมดีกรรมดีกรรมดี มันจะส่งผลทั้งในปัจจุบัน กรรมดีก็จะส่งผลทั้งในปัจจุบันและในอนาคตต่อไป กรรมชั่วมันไม่มีโอกาสที่จะมาถึงหรือมาตามได้ ก็จะเรียกว่า หลุดพ้นซึ่งกรรมชั่วหลุดพ้นซึ่งเวรกรรมหรือเรียกว่าอยู่เหนือกรรมนั่นเอง สาธุสาธุ